โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ครั้งที่ 24 โตเทยยมาณพปัญหาตอนที่ 1 วิโมกข์ความพ้น กิเลสกามและวัตถุกาม กามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา วิจิกิจฉาเกิดจากกามและตัณหา ทรงแสดงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2524
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมได้แสดง โสฬสปัญหานำสติปัฏฐานมาโดยลำดับถึงปัญหาที่9โตเทยปัญหาโตเทยมาณพได้กราบทูลถามพระบรมศาสดาเป็นอันดับที่9ต่อไปว่ากามทั้งหลายย่อมไม่อาศัยอยู่ในบุคคลใดตัณหาของบุคคลใดไม่มีบุคคลใดข้ามความสงสัยต่างๆเสียได้วิโมกข์คือความพ้นของบุคคลนั้นเป็นเช่นไรพระบรมศาสดาได้ตรัสตอบความว่า กามทั้งหลายไม่อาศัยอยู่ในผู้ใดตัณหาของผู้ใดไม่มีผู้ใด ข้ามความสงสัยต่างๆเสียได้วิโมกข์คือความพ้นของผู้นั้นไม่เป็นอย่างอื่น ดังนี้ตามคำกราบทูลถามและตามพุทธพยากรณ์ที่ตรัสตอบแก้นี้ก็ส่องความว่าแม้โตเทยมาณพ ก็ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมะเข้าทางตามสมควรทั้งได้ฟังคำที่กราบทูลถามและพระพุทธดำรัสที่ตรัสตอบมาโดยลำดับก็ทำให้มีความเข้าใจเข้าทางพระพุทธศาสนามากขึ้นและคำที่กราบทูลถามก็ได้จับยกเอากิเลสที่เป็น สังโยชน์เครื่องผูกใจ รึงรัดใจ หรือเป็นทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ได้โดยถูกต้องและทั้งได้กำหนดรู้ด้วยว่าเมื่อดับกิเลสเหล่านี้ได้หรือไม่มีกิเลสเหล่านี้ได้ก็เรียกว่าเป็นวิโมกข์คือความพ้นก็ได้แก่พ้นกาม พ้นตัณหา พ้นความสงสัยต่างๆก็เป็นวิโมกข์และเมื่อได้วิโมกข์คือความพ้นดังนี้วิโมกข์นี้จะเป็นเช่นไรซึ่งพระบรมศาสดา ก็ตรัสตอบความว่าวิโมกข์ของบุคคลผู้ไม่มีกิเลสดังกล่าวย่อมไม่เป็นอย่างอื่นข้อที่ว่าไม่เป็นอย่างอื่นนั้นก็หมายความว่าเมื่อเป็นวิโมกข์คือความพ้นได้อย่างเด็ดขาดจริงซึ่งความพ้นนั้นเป็นอริยมรรคอริยผลความพ้นนั้นก็ไม่เป็นอย่างอื่นคือไม่เปลี่ยนแปลงเป็นความพ้นตลอดไปคือกิเลสที่พ้นไปนั้นไม่กลับมาบังเกิดได้อีกเว้นไว้แต่ว่าจะเป็นความพ้นชั่วครั้งชั่วคราวซึ่งเรียกว่าเป็นความพ้นที่เป็นอย่างอื่นคือกิเลสกลับเกิดขึ้นอีกได้และก็ต้องปฏิบัติละกันใหม่อีกก็ต้องละ และก็เกิดแล้วก็ต้องละกันไปเป็นคราวๆดังนี้ เรียกว่าเป็นวิโมกข์คือความพ้นที่เป็นอย่างอื่นแต่ถ้าพ้นได้จริงได้เด็ดขาด ก็ไม่เป็นอย่างอื่น ดังนี้ เพราะฉะนั้นคำที่กราบทูลถาม จึงเท่ากับว่า เป็นคำกราบทูลถามรวบยอดเข้ามาและที่ตรัสตอบ ก็ตรัสตอบชี้ชัดลงไป เพียงประการเดียวโดยวิโมกข์ของบุคคลดังกล่าวนั้นเป็นวิโมกข์ที่เด็ดขาดไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นพิจารณาดูตามกระแสธรรมะก็ย่อมจะเห็นได้ว่าโตเทยยมาณพนั้นได้เข้าถึงธรรมะมาโดยลำดับจนถึงจะได้วิโมกข์คือความพ้นคือกามทั้งหลายไม่อาศัยอยู่ตัณหาไม่มีหมดสงสัยจึงได้ กราบทูลถามว่าเมื่อไม่มีจริงๆข้ามได้จริงๆวิโมกข์คือความพ้นนั้น จะเป็นเช่นไรก็ตรัสตอบทันทีว่าก็ต้องไม่เป็นอย่างอื่นคือเป็นวิโมกข์คือความพ้นที่แน่นอนแต่ว่าในลำดับของการปฏิบัตินั้นก็จะต้องพบกับความพ้นที่ยังเปลี่ยนแปลงได้ยังเป็นอย่างอื่นได้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาหรือความสงสัยอันกามนั้นก็ได้แก่ความใคร่อันนี้เป็นตัวกิเลสซึ่งเรียกว่ากิเลสกามกิเลสเป็นเหตุให้ใคร่และก็หมายรวมถึงบรรดากิเลสที่มีชื่ออย่างอื่นที่เป็นไปในความหมายเดียวกันเป็นต้นว่า ราคะความติดใจยินดีนันทิ ความเพลิดเพลินก็รวมเข้าในคำว่ากาม คือความใคร่ซึ่งเป็นกิเลสกามด้วยกันทั้งนั้นอีกอย่างหนึ่งวัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งของความใคร่ก็เรียกว่ากามเหมือนกันมีคำเรียกให้ชัดว่าวัตถุกามกามที่เป็นวัตถุคือเป็นสิ่งที่ใคร่ก็ได้แก่ รูปเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องอันเป็นที่รักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายและก็รวมทั้งเรื่องราวที่เรียกว่าธรรมารมณ์อันเป็นที่รักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายเหล่านี้ ก็นับว่าเป็นวัตถุกามทั้งหมดแต่ว่าบรรดารูปเสียงเป็นต้นเหล่านี้จะชื่อว่าเป็นวัตถุกามขึ้นได้ก็จะต้องเป็นที่ตั้งของความใคร่หรือความรักใคร่ปรารถนาพอใจกล่าวคือเมื่อกิเลสกามกามที่เป็นตัวกิเลสอันได้แก่ความรักใคร่ปรารถนาพอใจบังเกิดขึ้นในวัตถุอันใดวัตถุอันนั้นก็เป็นวัตถุกามขึ้นมาเช่นว่า เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงบังเกิดกิเลสกามคือความรักใคร่ปรารถนาพอใจขึ้นในรูปในเสียงนั้นรูปเสียงนั้นก็เป็นวัตถุกามขึ้นมาทันทีแต่ถ้ากิเลสกามไม่บังเกิดขึ้นคือเห็นรูปอะไรได้ยินเสียงอะไรกิเลสกามไม่บังเกิดขึ้น ในรูป ในเสียงนั้นรูปเสียงนั้นก็ไม่เป็นวัตถุกามขึ้นมาก็เป็น รูปที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยินเป็นต้นทั่วๆไปเท่านั้นเพราะฉะนั้น ความสำคัญจึงอยู่ที่กามอันเป็นตัวกิเลสคือเป็นตัวความรักใคร่ปรารถนาพอใจเมื่อมีกิเลสกามอยู่เห็นอะไรได้ยินอะไร กิเลสกามก็บังเกิดขึ้นในรูปที่เห็นในเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นต้น ก็ทำให้ สิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุกามขึ้นมาทั้งหมดเพราะฉะนั้นกามทั้งหลายเมื่อยังอาศัยอยู่ในบุคคลใดบุคคลนั้นก็ย่อมยังมีความติดมีความพัวพันอยู่ยังไม่พ้นไปได้จิตใจยังติดยังพัวพันอยู่ในกามทั้งหลายทั้งที่เป็นตัวกิเลส ทั้งที่เป็นวัตถุและเมื่อเป็นดังนี้จิตก็ยังไม่พ้นจากทุกข์ยังต้องเป็นทุกข์ไปต่างๆอันหนึ่งตัณหาคือความ อยากทะเยอทะยานหรือความดิ้นรนอันที่จริงก็เป็นการเรียกกามนั่นแหละ อีกชื่อหนึ่งในชื่อว่าตัณหาแต่มุ่งเอาลักษณะที่เป็นความอยากทะเยอทะยานเมื่อเป็นความอยากทะเยอทะยานหรือเป็นความดิ้นรนก็เรียกเอาลักษณะนั้น ว่าเป็นตัณหาแต่อันที่จริงนั้นก็ เนื่องเป็นอันเดียวกันในเมื่อเป็นความรักใคร่ปรารถนาพอใจก็เรียกว่ากาม คือความใคร่มุ่งเอาลักษณะที่จิต รักใคร่ปรารถนาพอใจแต่เมื่อ มุ่งเอาอาการที่จิตดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายทะยานอยาก หรืออยากทะเยอทะยานก็เป็นตัณหาและก็มีการแบ่งตัณหาออกไปเป็นสามคือกามตัณหา ความอยากทะเยอทะยานในกามก็คือในวัตถุคือเรียกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่รักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายอันจะพึงกล่าวได้ว่าเมื่อเป็นกามฝังอยู่ในใจเป็นความรักใคร่ปรารถนาพอใจฝังอยู่ในใจและก็จะต้องมี สิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ อันเป็นตัววัตถุคู่กันเพราะว่าจะมีแต่ความรักใคร่ปรารถนาพอใจโดยไม่มีวัตถุที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ เป็นคู่กันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะต้องมีวัตถุ ที่รักใคร่ปรารถนาพอใจและมีตัวที่รักใคร่ปรารถนาพอใจประกอบกันอยู่เหมือนอย่างเช่นว่าพอใจ ก็จะต้อง มีว่าพอใจในอะไร พอใจในสิ่งอะไร ถ้าไม่มีสิ่งนั้น ความพอใจก็ไม่ปรากฏเพราะฉะนั้น แม้จะเรียกว่า ความใคร่ หรือความรักใคร่ปรารถนาพอใจเพียงอย่างเดียว ก็ต้องมีสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจประกอบอยู่ด้วยกันซึ่งเป็นตัววัตถุ เพราะฉะนั้น กิเลสกามและวัตถุกามนี้จึงรวมเป็นอันเดียวกัน ประกอบอยู่ด้วยกันและเมื่อ มีสิ่งนี้ฝังอยู่ในใจ ก็ทำให้ใจดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปในสิ่งนั้นคือในสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจนั้นหรือในตัวความรักใคร่ปรารถนาพอใจนั้นต้องการที่จะได้มาดังนี้ก็เป็นกามตัณหาอันหนึ่งภวตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ไปในภพ คือความเป็นนั่นเป็นนี่คือนอกจากความรักใคร่ปรารถนาพอใจหรือสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ อันเป็นตัวกาม ดังกล่าวนั้นแล้วยังมีภวะคือความเป็นอันได้แก่ความเป็นเรา เป็นของเราประกอบอยู่อีกความเป็นเราหรือเป็นของเรานี่เรียกว่าภพหรือภวะ ความเป็นภพหรือภวะคือความเป็นเป็นเราเป็นของเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอัสมิมานะความสำคัญหมาย ว่าเรามีเราเป็นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในบุคคลละเอียดเข้าไปอีกและเมื่อมีอัสมิมานะ ความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็นอยู่เป็นตัวภพคือความเป็น เป็นเราเป็นของเราดังนี้จึงมีตัณหาคือความอยากทะเยอทะยานดิ้นรนที่ จะให้เป็นอย่างนั้นจะให้เป็นอย่างนี้และ ที่จะให้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่จะให้เป็นอย่างนั้นที่จะให้เป็นอย่างนี้นั้นก็คือดังที่อยากเป็นนั่นเป็นนี่ ต่างๆทั้งที่ เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของทิพย์คือเทวดามารพรหมต่างๆที่จะให้เป็นนั่นเป็นนี่และในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็คือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในกาม คือสิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจนั่นแหละเพราะว่าเมื่อเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในกามนั้น ก็ย่อมจะได้เป็นผู้ที่เสวยกามที่เข้าใจว่าเป็นความสุข จากกามนั้นๆด้วยก็คือตัวเรา นั่นเอง จะเป็นผู้ได้เสวยซึ่งสิ่งที่เป็นของเรา ก็คือกามทั้งหลายที่เป็นของเรานั้นจึงมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากไปเพื่อเป็นนั่นเป็นนี่ และเพื่อเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ครอบครองสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือครอบครองกามทั้งหลายนั้น นั่นแหละประกอบกันไปดังนี้ก็เป็นภวะตัณหาและเพราะเหตุที่ความอยากทะเยอทะยานไปในกามก็ดีในภพก็ดี ดังกล่าวนั้นมิใช่ว่าจะได้ตามที่อยากตามที่ทะเยอทะยานเสมอไปได้บ้างไม่ได้บ้างและย่อมจะมีสิ่งขัดขวางต่างๆด้วยบางทีก็ได้ตรงกันข้ามหรือเมื่อได้มาแล้ว ก็จะต้องถูกแย่งชิงหรือบางทีก็ต้องพลัดพราก ไปด้วยเหตุต่างๆเพราะฉะนั้นจึง ได้มี วิภวตัณหาความอยากทะเยอทะยานไปในวิภพ คือความไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่คือเพื่อที่จะให้ สิ่ง ที่ไม่ปรารถนาพอใจหรือจะให้ภาวะที่ไม่ต้องการ สิ้นไปหมดไปก็เป็นวิภวตัณหาเรียกว่าเป็นตัณหาในด้านทำลายเพราะฉะนั้นเมื่อรวมเข้ามาแล้ว กามตัณหาภวตัณหานั้น ก็เป็นความอยากทะเยอทะยานไปในด้าน ที่จะได้มาที่จะดึงเข้ามาแต่ว่าวิภวตัณหานั้น ก็เป็นความอยากทะเยอทะยาน ในด้านที่จะผลักออกไปตลอดจนถึงในการทำลายล้างต่างๆดังนี้เป็นลักษณะของตัณหาย่อมเนื่องมาจากกามที่ฝังอยู่ในใจ และจากภพ คือความเป็นเราซึ่งบังเกิดขึ้น ฝังอยู่ในใจ เช่นเดียวกันดังนี้ จึงทำให้เกิดลักษณะที่เป็นความอยากทะเยอทะยาน หรือความดิ้นรนดังกล่าวก็เป็นตัณหาและเพราะเหตุที่มีกาม มีตัณหาดังนี้จึงมีวิจิกิจฉาคือความสงสัยต่างๆเป็นความสงสัยในตัวเราของเราในอดีตบ้าง ในอนาคตบ้าง ในปัจจุบันบ้างและแม้ เมื่อมานับถือพุทธศาสนา ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังมีความสงสัยในพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดา คือเป็นอาจารย์ผู้สั่งสอน ในพระธรรมในพระสงฆ์มีศรัทธาไม่ตั้งมั่น แน่นอนลงไปเพราะเหตุที่ยังมีกาม และมีตัณหาเพราะฉะนั้นกิเลสเหล่านี้จึงเป็นสัญญชน์ที่ผูกจิตใจอยู่ทำให้ ได้ประสบวิโมกข์คือความพ้นไปไม่ได้แต่ว่า เมื่อได้ฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนและได้ปฏิบัติ ตามที่ทรงสั่งสอนให้เป็นศีล เป็นสมาธิ และเป็นปัญญาขึ้นมาโดยลำดับและโดยเฉพาะ ที่เป็นปัญญานั้นเมื่อเป็นปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์ใน ขันธ์ห้าหรือในนามรูปว่าเป็นอนิจจคือไม่เที่ยงเพราะเป็นสิ่งที่ต้องมีความเกิดและดับเป็นธรรมดาเป็นทุกขะ คือตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเพราะเหตุที่ถูกความเกิดและความดับบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเราของเรา เพราะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้เมื่อพิจารณาให้เห็นความจริงดังนี้ก็ย่อมจะเกิดนิพพิทาคือความหน่ายหน่ายในกามทั้งหลายกล่าวคือกามที่เป็นความใคร่ หรือความรักใคร่ปรารถนาพอใจ พร้อมทั้งวัตถุ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่รักใคร่ปรารถนาพอใจอันฝังอยู่ในจิตใจนั้นเมื่อได้มาพิจารณาเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ ก็รวมอยู่ในนามรูป หรือในขันธ์ห้านั่นเอง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่านี้ก็เป็นรูปและเมื่อเป็นรูป ก็มีนาม คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณประกอบอยู่ก็ประกอบอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงต้องเกิดต้องดับ เป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่ตั้งอยู่จึงเป็นอนัตตาบังคับให้เป็นไปตามปรารถนามิได้ก็เกิดความหน่าย เมื่อเกิดความหน่ายขึ้นมา กามคือความรักใคร่ปรารถนาที่เกาะใจอยู่นั้นก็คลายตัวออกจนถึงหายไปดับไป หมดความใคร่เมื่อเป็นดังนี้ จิตที่เคยดิ้นรนทะเยอทะยานอยากไปต่างๆนั้นก็ดับไม่ทะเยอทะยานไม่ดิ้นรน เพราะเห็นอนิจจทุกขอนัตตาแล้วเมื่อเป็นดังนี้การปฏิบัติให้ได้ปัญญาเห็นไตรลักษณ์นี่แหละในนามรูป หรือในขันธ์ห้า จึงเป็นทางปฏิบัติอันเดียว อันจะ นำให้ได้ วิโมกข์คือความพ้น และท่านก็แสดงว่าความพ้นกามพ้นตัณหา หรือพ้นราคะโทสะโมหะเพราะ ได้ปัญญาเห็นอนัตตาก็เรียกว่าสุญญตาวิโมกข์ ความพ้นโดยที่มีปัญญาเห็นความว่างว่างจากอัตตาตัวตนและ ความพ้นนั้นที่ได้เพราะเห็นอนิจจะคือไม่เที่ยงก็เรียกว่าอนิมิตวิโมกข์คือความพ้นด้วยปัญญา ที่เห็นอนิจจะคือไม่เที่ยงจึงไม่มีนิมิตหมายในนามรูป หรือในขันธ์ห้าว่าจะมีเที่ยงที่ตรงไหน ล้วนไม่เที่ยงทั้งนั้นและความพ้นที่ ได้ปัญญาเห็นทุกข์คือเห็นนามรูปหรือขันธ์ห้าว่าเป็นทุกข์ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่ตั้งอยู่คงที่ก็เรียกว่า อัปปนิหิตวิโมกข์ ความพ้นที่ เห็น ทุกข์ จึงไม่มีสุข จะตั้งอยู่ที่ตรงไหน ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่ตั้งอยู่คงที่เท่านั้น ทั้งนั้นดังนี้เป็นวิโมกข์ คือความพ้น ก็เป็นความพ้นจากกาม จากตัณหา จากความสงสัยต่างๆนั่นเอง เพราะว่า เมื่อสิ้นกาม สิ้นตัณหาแล้ว ความสงสัยในตัวเราของเราก็ไม่มี เพราะว่า ได้มองเห็นอนิจจทุกขอนัตตา ไม่มีนิมิตหมาย ไม่มีที่ตั้ง ไม่มีตัวเราของเรา ที่จะต้องสงสัย ในอดีตในอนาคตในปัจจุบันกันต่อไปแล้ว ดังนี้ จึงทำให้ได้วิโมกข์คือความพ้นและเมื่อได้จริงคือกามทั้งหลายไม่อาศัยอยู่จริง ตัณหาไม่มีจริงความสงสัยได้แล้วจริง วิโมกข์คือความพ้นดังกล่าวก็ไม่เป็นอย่างอื่นและ ในการปฏิบัติ เพื่อจะได้ให้วิโมกข์ดังเพื่อจะให้ได้วิโมกข์ดังกล่าวนี้ ก็ต้องปฏิบัติ ให้ได้ปัญญา เห็นในทุกข์ ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันเป็นอริยสัจจญาณ ดังที่มีแสดง ในสติปัฏฐานนั่นแหละ ฉะนั้นต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบ สืบต่อไป